สวัสดีครับ พบกับผม BOBO Channel นะครับผมมื้อนี้เฮาก็สิมาลงข่ายปักเบ็ดหว่านแหนะครับ ทีมงานของเฮาก็มารอตั้งแต่ตี 5แล้วนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันเลยครับผมจัดไปครับ
มาเบิ่งกันครับผมลุ้นผลงานนะครับผม ผลงานเบิ่งครับมื้อนี้
มานี่
โตแรกครับแต้มแรกครับผม โอ้ยครับผม
เป็นไง
ปลาเข็งโตบักไงเลยครับผม
อู้นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ได้พ้นแล้วครับมื้อนี้
นี่
จัดไปครับผลงาน
ของแท้นี่ไง
จัดมาแล้วครับรอบสอง
โอ้โห
อันนี้รอบสองนะ
นี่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 
นี่รอบแรก
นี่แหละเขาถึงว่าแบบมือแหนะสุดยอดของทีมงานนะ
นี่ครับที่
โอ้โหนี่ปลาดุกหน้าเลยนะ
ปลาดุกตกใจครับปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกอุ้ยโอ้ปลาดุก
เหลืองเหลืองเหลืองเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่ของแท้เฮ้ยไม่ธรรมดาคนนี้นี่
ปลาแก้มเราครับผม
signature มันอยู่ตรงนี้
ปลาแก้มเราครับ
signature มันอยู่ตรงนี้ของมากวันคำหานเนี่ย นี่ นี่เลย ไอ้ปอด สุดยอดสุดยอด
ปีศาจครับผม จัดไปครับจวด
แจ่มเลยแจ่มเลยโอ้โห
ของดี
สุดอีหลีเนาะ
ก็นะมาสองรอบเตรียมถังคนนะ
สองรอบ
วันหิน
เอ้ยของเนี่ยของเนี่ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอ้ยนี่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 มือเหียประจำทีมงานของแท้เลยบ้านบัวเฮา สุดสุด
เดี๋ยวมาชมผลงานกันเลยนะครับผมสำหรับผมหว่านแหเนาะนะครับผม หว่านเองนะครับผม เอาเทียเดียวนะครับผม
Channel ครับ
นี่ครับผม นะครับหว่านแหเทียเดียวครับผม หลายครับผมเต็มเลยครับ
ไปไหนหรอ
นี่ครับ
ไม่เราไปตอมใจแล้ว
นี่ครับมาหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านเฮานะครับบ่ลำบากนะครับกลางทุ่งกลางทางเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนเด้อครับผม มาครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งผลงานนะครับเดี๋ยวเอาปลามาเห็ดกับข้าวกินกันนะครับผม ว่านแหลงไปเมื่อกี้ก็ประมาณ5 รอบนะครับผมอันนี้ผมเป็นคนว่านเองเนาะ บ่ได้ น้องถือโทรศัพท์ให้บ่ได้ถ่ายให้นะครับผมเดี๋ยวมาชมผลงานเลยครับผม นะครับผลงาน นี่ครับผม โอ้ยคักเลยครับเนี่ย ปลาดุกก็ได้ครับผมปลาดุกก็ได้ตัวหนึ่งนะครับปลาขาว เดี๋ยวเอามาย่างกินกันนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมผลงานกันเลยครับผม เดี๋ยวอัปเดต ให้เบิ้งนะครับก็ บรรยากาศดีครับแถวนี้เป็นธรรมชาติดีนะครับผมคลองแถวอยุธยานะครับผม เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวผมอัปเดตให้ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจัดไปครับผม ทีมงานครับผม กำลังเฮ็ดกับข้าวกันอยู่นะครับผม จัดไปครับ เดี๋ยวมากินย่างปลากันครับผมมีปลาดุกนะครับผมแล้วก็ ปลาขาวที่ว่านแหมาได้นะครับผมก็ ย่างไปเที่ยวหน่อยนะครับผมย่างหลายบ่ได้จะกินบ่ทันนะครับผมเพราะกับข้าวหลายนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็ จัดไปนะครับผมแซ่บๆน้ำกันนะครับผมย่างปลานะครับผมแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบครับผมจัดไปครับ เดี๋ยวมารับชมย่างปลาเขาเลยนะครับผมไก่สิสุกแล้วนะครับผม จัดไปครับโอ้ยนะครับผม เหลืองๆหอมๆน้ำกันครับผมโอ้ยนะครับผม อาหาร รอบเที่ยงนะครับผม แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เนี่ยครับผมเมนูอีสานบ้านเฮาก็สุดเท่านั้นแหละครับทีมงานนะครับผมเห็นอย่างเนาะทีมงานนี่ครับผม ทีมงานจกไข่ปลานะ
ให้ป่าบ่คือแม่ว่าจกไข่ธรรมดา
อันนี้ปลากดนะครับผมเบิ่งที่นะครับปลากด
แตก บอยเดี๋ยว
เอ
ตัว้
ยพูดนะ
สับขึ้นมาเลยไล่ขึ้นมาแล้ว
ปลากดตัวบักใหญ่เลยครับผม
เดี๋ยวก็หลุด ไม่ต้องไปล่วงของมัน
ครับผมก็สิมีเมนูต้มปลากด
ตัดหางเอากันเดี๋ยว
นะครับผม
ตัดหาง
เมนูต้มปลากดเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยว อันนี้ก็ signature พิเศษนะครับผมเนี่ย พีเคเตอร์นะครับผม สุดยอดเลยนะ ปลา นะครับผมปลาตัวนี้เป็นปลาที่ว่าเขากำลังกำจัดอยู่นะครับผมก็คือ นี่ครับผมปลาซักเกอร์นั่นเองนะครับผมบางคนมันก็เอิ้นปลาปากเป้นะครับผมอันนี้เดี๋ยว ไว้ นะครับผมแก้มเรานะครับผมจัดไปครับผม เดี๋ยวอัปเดตคลิปไปให้เบื้องเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ครับผมช่วงรอปลาย่างสุกอะเดี๋ยวต้มปลานะครับผมโอ้ยนะครับผมนี่ครับปลาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมนะครับผมจะจัดไปนะครับผมจะกินน้ำกันเด้อพี่น้องวันนี้มากินข้าวน้ำกันเด้อครับผมแซ่บๆน้ำกันครับสำหรับทีมงานเฮาคุณนะ
เจ้ามาได้จังหวะ จังหวะที่เขา เจ้ามาซาไป กินเขา
คนนึงกับเป็กเราทางพี่กับ กระจายกันอยู่นะครับอาจจะบ่ชัดนะครับผมว่าไอ้แสงหลายนะครับผม จวดน้ำกันครับผม
แจ๋วเลยมั้ยเนี่ย
จัดไปครับเดี๋ยวกินเขาพร้อมกันนะครับจะถ่ายคลิปให้เบิ้งอีกรอบนะครับผมจัดไป มาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับสำหรับพอครัวนะครับเพิ่นปรุงนะครับผม ผ่านไงเพิ่นลงฝีมือเฮ็ดเองนี่ครับเนี่ยบ่ธรรมดาเด้
ซิมกันนะ
นะครับผม
ซิมก่อนนะครับเด้อ
จัดไปครับผม เอ
ซิมคำใหญ่ๆนี่ล่ะ
้ยนะครับผม
แต่ซิมคำนี้ไปนี่ผู้ใดสิเครียดบ่เอาต้มปลากดครับพี่น้อง
โอ้ก็กินได้ก็สุดยอดแล้วครับผมเตรียมครับแบบ
สดแต่น้ำพ่อเนาะ
ตอนมาไงครับ ได้เวลานะครับปรุงนะครับผม กด
ปลากดตัวใหญ่นะนี่เบื้องหัวปลากดนะ
เบิ้งนะครับผม เพื่อนนะครับผมไข่มันอยู่ในไต่ก้นหม้อผมนะครับพอสอดมัน
เดี๋ยว
บ้า เฮ้ยเป็นตาแซ่บเฮ้ย
อีกคำหนึ่งก่อน
สดน้ำฮ้อนๆครับผม อุ้ยนี่
โอ้เอามา
ไล่ไรครับผมเอา
สุดเท่านั้นเอา
ได้เวลาใส่ผักนะครับผม
ขออนุญาตโหผักใส่ ไป
ใส่ผักนะครับผม
โหผักใส่ครับ
ใส่ลงไปครับผมเอ
สุดยอดอีหลีวะ
้ยหอมครับผม
มันแบบว่า
แสนจะโซฟา
มันหอมแล้วก็ รสชาติมันกลมกล่อมมากนะ
จัดไปครับผม
จริงๆเลยนะ เดี๋ยวต้มแล้วๆนะเขาจะเอาไว้จะน้ำนะครับตัวปลาเขาจะ
เอาไว้ต้นหน้าปลาเดี๋ยวเที่ยทีม
เดี๋ยว
<laughs> คนนางเมือง โอ้จัดไปครับผม
โอเคครับ
เนี่ยครับผม
จัดมาเด็ดเลย
บรรยากาศนะครับผมโอ้
โอ้โหนี่
ยกินข้าวปลาน้ำกันแซ่บๆนะครับพี่น้องโอ้ยนะครับ
นี่
เอ้ยเพื่อนนะ
ดูนะ
สุดยอดนะครับผมเนี่ย เอ้ยเอาตักขึ้นมาเบิ้งครับผม
นี่ไข่มันเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวครับเอ้ย
นี่
เพื่อนนะครับไข่ปลานะครับผม
โอ้โห
นี
นี่
นะครับผมนี่
เอามาเสียงเอาไปเสียงเดี๋ยวมันจะเห็น
ไอ้พวกนั้นฟังเรานะ
โอ้นี่เอา
ครับเอ้ยไข่ปลาลายขนาดครับผมไข่ปลากดนะครับ เฮ้ยเสียงสดน้ำนะเว้ยจัดไปครับผม ทีมงานนะครับกันนี่ครับอันนี้เพิ่นหิวข้าวเพิ่นลักกินเพิ่นลักกินเพิ่นลักกินนะ
กินปลากดแล้ว
อันนั้นผู้หนึ่งครับผมเนี่ยหัวหน้าเผ่า พระนรคิดเพิ่นลักกินโอ้ยเนาะ
พี่ชูชกปะ
นี่ครับเขา นี่ครับอย่างปลาของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือตะกร้างครับผมทีมงานลักกินเบิร์นี่จาเลย
เอาเลยต้มปลา
จัด
หมอนะเนี่ย
ไปครับผมเดี๋ยวแสบๆน้ำกันเลยครับกินข้าวน้ำกันเลยครับพี่น้อง นะครับผมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปเก็บไข่นะครับผมพร้อมเวลากลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นผลงานกันเลยนะครับผมว่าสิมีโตมีไส้ให้ หน้าหรือว่าท่านผู้ชมในเบิ้งหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยครับผมเดี๋ยวครับผม
ไอ้ปกติ เอาคายอ่ะมาหลายปากมากนะ แต่ว่าบ่ได้ลงหมดนะครับไอ้สิลงแต่คายไง คายไงนี่ประมาณ5 เส้น ปกติถ้าลงคายจัก3 เส้นครึ่งอย่างมากนี่นะ โอ้น่าจะปลาเยอะมากกันนะเพราะว่า ผ่านBOBO Channel ไปว่านแหมา รอบนั้นก็ 2-3 เทื่อก็ได้หลายตัวเลยนะแต่ว่าอันนี้ คายมันหาเส้น ต้องรุ่นนะ ถ้าติดมากก็อาจจะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
เอาอย่างมากัน
สรุปนะครับผม เรียบร้อยครับผมของพาดไงนะก็คือ มือนี้นะครับ สำหรับมองหรือว่าค่ายนะครับผมสู่แหบ่ได้ครับผมปลาบ่ได้เพราะโตนะ
สูตรแต้มครับ
โอเคครับผมจัดไปครับ ขออนุญาตปิดคลิปแค่ตอนนี้นะครับผมจัดไป เอาครับมื้อนี้สำหรับพานวิชิตพยายามเบ็ดมาเนาะมีของดีมาส่งเนาะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับผมว่าสิได้
โอ้สุดยอดนี่
ตัวน้อยหรือว่าตัวใหญ่นะครับผมเบิ้งครับ
นี
เฮ้
่
ยเฮ้ยงูเหลี่ยมงูเหลี่ยม ว้าว ว้าวบ่ธรรมดาเด้อป้าสิโธ3แต้มครับผม
อ้าว สามเตี้ยมอ่ะ
ยังหล่อโอ้ย สุดยอดที่ลีวะครับผม
โอ้โหเพื่อน
จัดไปครับผมพานอนุคิดเฮ้ยผู้ใดมาพานอนุคิดปลาหน่อยวะ
เออ
ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับ
อันนั้นน้อยๆนอนถ่ายกินอยู่นะครับผมนะ <laughs> ว่ามันปลาพายุน <laughs> ว่ามันปลาพายุนเกยตื่นครับ
ตกคล้องเราเนี่ย
โอ้ยสุดยอดครับพานอนุคิด
คล้องเราเนี่ย
บลอหากินมานะครับผมจัดไปครับผม
ถุงไว้ใส่เงิน
เอาละครับสุดท้ายนี่ก็ทีมงานพยายามเบ็ดมาเนาะครับผมก่อนปิดคลิปอะเดี๋ยวจัดกันไปเลยครับปลาคอใหญ่เนาะ ได้ปลาคอใหญ่มาตัวสุดท้ายเนาะโอ้ตอนต้มปลาที่แรกก็ว่าได้มาเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้มาสุดท้ายนะครับผม เนี่ยทีมงาน ไอ้นี่ครับผม ผู้เสียชีวิตเท่านะครับพานนรคิดนะครับผมไปจัดมานะโอ้ยรอขนาดได้นะ
คิดสุดหล่อ
เฮิ่นนะเออกับพานใหญ่สองคนนะ
ไม่ได้ไปจัดหรอก ผมเป็นคนไปจัดมาเองนะแต่ว่าผมอยากให้ทีมงานนะคือดูดีดูรอนะผมก็เลย
อ่า สุดยอดนะครับผม
เรียกไปเอา
หมาขนาดแล้วครับผม
หมาขนาด
หมาขนาดนะครับผมจัดไปครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝาก คลิปนี้นะครับผมสำหรับการทำมาหากินของวิถีอีสานบ้านเฮานะครับบ้านๆนะครับขออนุญาตเก็บของกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบรรยากาศดีๆนะครับผมสำหรับทงหน้านะครับผมอยุธยานะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมจัดไปครับสวัสดีครับ
เปิดร้านไหมมึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
สวัสดีครับนานาทุกคนนะครับ ก็สุดท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็ทีมงานก็ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับ ในทุ่งสีทองเขียวอลามนะครับผม หรือว่าทุ่งสีเขียวนะครับขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนนะครับผมทีมงานของเรานะครับมาหาปลาหาอยู่หากินแสบๆเหมือนกันครับผม
อร่อยทุกอย่างครับ
ขออนุญาตปิดคลิปนะครับผม
เกี่ยงทุกอย่างเลย
แสบทุกอย่างครับท่านน้อยคลิปไปได้ไหนครับผมมือนี้มวนบ่ครับขออนุญาตสัมภาษณ์นะ
แซ่บระเบียบสไตล์เดิมเลย
โอ้แสบ
แซ่บแซ
แสบ่
บ
ท่านคำพายเป็นไหนแสบครับผม ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
บอกแล้วอย่าใส่หลายอย่าใส่หลายใบสมุนไพรนะ
บอก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเป็นท่า
บอกแล้วสมุนไพรอย่าใส่หลาย
ปกติ คือปกตินั่งท่านี้ ตั้งมันยังสิมา
อันนี้มันสั้นเนาะ
สิหันเขาหากล้องให้สิมาคุย
อันนี้ตะลิงสั้นครับ
มันหันนี่มัน
อันนี้ตะลิงสั้นนะครับผม ตะลิงสั้นนั่นวะ นะครับผม
เกี่ยว
สำหรับทีมงานนะครับพันใหญ่เป็นยังไงครับมื้อนี้ม่วนวะครับผมมาหาอยู่หากินเข้ามื้อนี้ครับเป็นยังไงขอสัมภาษณ์นะครับผม
ตั้งสติกัน
ตั้งสติก่อนเราวะเนาะ
คนไทยตั้งรักแล้ว
เป็นจังไงครับผมมื้อนี้ขอสัมภาษณ์นะครับผม
เอ๊ะระดับนี้ล่ะ
มื้อนี้ คือมา ออกหมายนะบ่ได้หวังว่าจะได้ป่ามาว่าอย่างนะครับก็คือ มาหว่านแหลงข่ายปักเบ็ดแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกิน กับบรรยากาศดีๆทีมงานของเฮานะครับสนุกสนานม่วนซื่นเนาะกับช่อง BOBO Channel นี่ก็ มื้อนี้จัดว่าเด็ดครับกับข้าวแซ่บๆเลยมื้อนี้
จัดไปครับผม พันทัดไปได้ครับผม
บิวบองบิวบองบิวบอง
เอาบิวบองบิวบองว่ะบิวบองสองว่ะ
แซ่บทุกอย่างครับ
แซ่บทุกอย่าง
ครับผมกับเขาหลากหลายมานี่
ต้มปลากดนี่เอ้าผมไงเบื้องนี่
เหลือแตะหมอครับผมโอ้ยบ่ยังเลย
ครับ
โอ้บ่เหลือ
เบิ่งกับเขาเลยครับผม
ผมสิบอกเด้อ คุณมันนั่งกินอยู่ผู้เดียวกินหลายก็มู
เดี๋ยวครับ
มันอยู่เป็นนอนแล้ว
อันมื้อเดียวนี่บอกครับ
มื้อเดียว
มื้อหนึ่งเนี่ยนะ มื้อหนึ่งของทีมงานนะครับผมมื้อหนึ่งของทีมงานนะ
อย่าไปบุกเวนะ
เดี๋ยวหมูเฮาเดี๋ยวมันสนุกสนานนะกับบรรยากาศดีๆเนี่ย ไอ้นี่คือหลอยหมูกินก่อนบ่เหลือหัวไล่เลย
กลางกับว่าย่างกันเนาะ เอาขอสัม
ยังเลย
เอาขอสัมภาษณ์ครับผมผ่านครับผ่านเป็นไงครับมื้อหนึ่งมื้อเนี่ย
เมาเมา
เมา
เมาไปกันซะ
ไม่ <laughs> เมาไปกันซ่านะครับสำหรับนี่หมอนี่
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเขามีอะไรกันซะ
โอ้ใบมะขามใบมะขาม
โอ้ยผม
โอ้ใบมะขาม
ได้ผมสาระอยู่ที่ว่าไปกันซะ
เมอใบมะขามนะครับสำหรับทีมงานของเฮานะครับ ผมขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแหของเฮาบ่มีพลาดนะครับ ผมหมานนะครับ ผมแหดังนี่นะครับ
บ่ได้ BOBO Channel เมื่อวานแหให้นะ ได้กินได้ปะครับ
จัดไปครับผม
โอเคสวัสดีครับขอบคุณเลย
ขออนุญาต กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ผม
กินเหล้าก็ไม่หัวเราะกับ
จัดไปครับผม